ที่ท่านนำมาถวายเราตถาคตที่บ้านของท่านเนี่ยยังมีอยู่อีกหรือ ยังมีอยู่อีกพระพุทธเจ้าข้า ชี้ไปหาเศรษฐีอีกคนหนึ่ง นมโคชั้นเลิศนะ นมโคชั้นเลิศเนี่ยเขาจะให้นมโคกินนมโคกินนมโคซ้อนกันเจ็ดนม คือวัวกินนมวัว แล้วก็คั้นเอานมวัวมาให้วัวกิน แล้วก็เอาวัวกินถึงเจ็ดนมด้วย นมโคชั้นเลิศที่ท่านนำมาถวายเรานี้ ที่บ้านของท่านนี้ยังมีอยู่อีกหรือท่านเศรษฐี มีอยู่อีกพระพุทธเจ้าข้า น้ำผึ้งน้ำอ้อยชั้นเลิศ ที่ท่านนำมาถวายเรา นี่ที่บ้านของท่านยังมีอยู่อีกหรือ มีอยู่อีกพระพุทธเจ้าข้า แล้วท่านก็ชี้ไปหานางทุคตะเข็ญใจ เนื้อตัวมอมแมมถือข้าว แต่สำหรับนางทุคตะเข็ญใจผู้นี้ ทั้งชีวิตของนางมีเพียงข้าวปั้นเดียวนะ ไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยนะ ตัวเองก็ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน ทั้งชีวิตของนางมีเพียงข้าวปั้นเดียวนะ นางทำสิ่งที่ทำได้ยากนะ หมายความว่านางได้พิจารณาด้วยศรัทธาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ จากนางที่เราได้ฟังธรรม พอฟังธรรมปุ๊บเกิดศรัทธา มีศรัทธา ออกไปหาของนั้น ของได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะ ของบริสุทธิ์ เจตนาบริสุทธิ์ นาบุญบริสุทธิ์ คือเราตถาคตคือพระพุทธเจ้าเป็นนาบุญบริสุทธิ์นะ ถือได้ว่านางทุคตะเข็ญใจผู้นี้ทำสิ่งที่ทำได้ยาก เขาก็เลย โอ้ กระจ่าง โอ้ ทำสิ่ง คือทำได้ยากจริงๆ นะ เกิดศรัทธา เกิดศรัทธาต่อทานนี้ นางทำสิ่งที่ทำได้ยากนะ